พายุถล่มอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีต้นไม้ล้มทับร้านขายก๋วยเตี๋ยว ปู่วัย 52 ปีผลักหลาน 10 ขวบกระเด็น แต่ตัวเองหลบไม่พ้นโดนต้นทับเสียชีวิต เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันที่ 19 เมษายน 68 มีรายงานว่าเกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีส่งผลให้บ้านเรือนประชาชน และร้านค้าในตลาดโคกสำโรงได้รับความเสียหายร่วม 100 หลังคาเรือน และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ต่อมาพันตำรวจตรีพยัพรุ่งหัวไผ่สารวัตรสอบสวนสภ.โคกสำโรงจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยโคสำโรงได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ริมถนนพหลโยธินหลักกิโลเมตรที่ 190191 หมู่ที่ 8 ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ซึ่งทำเป็นเพิง ในที่เกิดเหตุพบต้นคูนขนาดใหญ่ล้มทับร้านขายก๋วยเตี๋ยว และพบชายถูกต้นคูนทับกลางตัวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตคาที่อาสาสมัครใช้เครื่องมือตัดถ่างงัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาท่ามกลางบรรดาญาติพี่น้องที่มาเฝ้าต่างก็ร้องไห้กันระงมทราบชื่อนายวสันต์อายุ 52 ปี เป็นเจ้าของร้านที่เกิดเหตุ จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตทราบว่าในขณะที่เกิดฝนพายุกระหน่ำอย่างรุนแรงนายวสันต์ได้อยู่กับหลานชายวัย 10 ขวบแล้ว ต้นคูนได้หักโค่นลงมานายวสันต์จึงผลักหลานชายกระเด็นออกไปส่วนตนเองหลบไม่ทันจึงถูกต้นไม้ทับเสียชีวิต อย่างไรก็ตามในเวลาดังกล่าวพายุฤดูร้อนทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บถล่มพื้นที่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีนานกว่า 40 นาที แรงลมพัดกระหน่ำบ้านเรือนประชาชนชาวตำบลโคกสำโรงเสียหายชาวบ้านร้านค้าไม่สามารถเก็บข้าวของได้ทันแรงลมได้พัดพาหลังคาฝาบ้านทรัพย์ต่างๆพังราบไปกว่า 70 หลังคาเรือนเฉพาะพื้นที่ตลาดอำเภอโคกสำโรงบานพังเสียหายไปกว่า 20 หลังคาเรือน ซึ่งขณะนี้พายุสงบแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับผิดชอบทีมกู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือ